เปิดตัวคลิปนี้กันด้วยรวมดาวนะคะ Accord 2.0 Hybrid Tech ตัวท็อปทั้ง 3 คันเลยคุณพี่ ว่ามีคันไหนน่าสนใจโดนใจหรือเปล่านะคะ มีทั้งสีขาวไมล์น้อยที่ 70,000 กับสีขาวราคาดีด้านซ้ายมือและก็ตัว Hybrid Tech สีบรอนซ์ด้านหลังเลยคุณพี่มาดูกันว่าคันไหนโดนใจโดนตาพี่ๆบ้างนะคะ มองหาตัวท็อปสเปคเทพนะคุณพี่บอกเลยคลิปนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูต่อในคลิปเต็มเลย ว่าจะมีคันไหนโดนใจพี่ๆ มีโปรโมชั่นดีๆท้ายคลิปด้วยใครสนใจไปดูต่อได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะ ตอนนี้พี่ๆมาอยู่กันกับมิกกี้เพชรยนต์นะ แล้วก็อยู่ในรวมรุ่นรวมดาวของ Accord นะคะ ท็อปสุดในตารางเลยสำหรับรุ่น 2.0 Hybrid Tech นะคะ Accord G10 ที่เป็นที่ยอดนิยมสำหรับตอนนี้อยู่เอามากๆเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหาไว้ใช้งาน หรือกำลังเปรียบเทียบหรือดูหาตัวแบบสเปคเนี่ยว่ามันเป็นยังไงมีออปชันอะไรบ้าง มาดูกันในคลิปนี้ได้เลยค่ะ คุณพี่รวมดาวมาให้แล้วเนาะจัดเต็มได้ทุกคันนะคะ ออกได้ทุกอาชีพ เรทดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ 2.39 เท่านั้นค่ะ มาหามิกกี้ที่เพชรยนต์ได้เลยนะ คุณพี่อยู่แยกมีนบุรีนะคะ ซอยเสรีไทย 68 ถ้าอยากชมรถตัวจริงเนาะหรืออยู่ต่างจังหวัดไม่ใช่ปัญหาค่ะ มีบริการส่งจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาเช็คตัวรถกันดีกว่า ว่าจะเป็นยังไงบ้างของแต่ละคันเนาะมาเริ่มกันที่คันซ้ายมือตรงนี้เลยนะคะ เริ่มคันแรกเลย นี่ก็คือคันแรกของ 2.0 Hybrid Tech ค่ะคุณพี่แต่ว่าเพิ่งเข้ามานะ เพิ่งเข้ามารถเนี่ยเลขไมล์นะคะ ไม่ได้เยอะไม่ได้น้อยจนเกินไป และยังเป็นรถคุณภาพอยู่ เรื่องประวัติชนหนักพลิกคว่ำไม่มีแน่นอน คันนี้เป็นรถหน่วยงานค่ะมิกกี้เช็คมาให้แล้วนะ ตัวนี้นะคะคุณพี่จ๋าราคาของเขาเนี่ยจากป้ายแดงทั้ง 3 คันนะ รุ่นท็อปสุดราคาเดียวกันเลย เปิดตัวมาจากที่ 1,799,000 บาท หรือเอาง่ายๆตีเป็นเลขกลมๆล้านหนึ่ง1,800,000นั่นเองนะคะ คุณพี่จ๋าและก็หายไปจากป้ายแดงเยอะมากๆเลยนะตอนนี้นะ ราคาเขาเนี่ยร่วงเลยคุณพี่ร่วงเลย ไม่ใช่ว่าเรียกร่วงหรอก ราคามันก็ไม่ได้แรงนะคะ แล้วก็ไม่ได้เบาจนเกินไปเนาะเพราะเราเน้นขายคุณภาพ ตอนนี้เขาอยู่ที่ 800,000นะคะ 800,000 กลางๆ ถึง 800,000 ปลายๆ อย่างคันนี้เปิดคันแรกเลยป้ายทะเบียน 7102 อยู่ที่ 869,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่เรท 15,500 เท่านั้นนะคะ คันนี้คุณพี่จ๋าได้ไปเนี่ยคุ้มแน่นอน เพราะรถประวัติศูนย์มี book service อุปกรณ์ชุดเครื่องมือครบนะคะ แล้วก็เป็นรถที่ไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำมา เป็นรถพร้อมใช้แล้วเรียบร้อยหาไว้ใช้ช่วงเดือนเมษายนนะคุณพี่ เขามีออปชั่นพิเศษนะ ไม่ว่าจะเป็น Civic หรือ Accord ที่พี่ๆไม่ควรพลาดเลย อย่างเช่นถ้าเราไปจอดอยู่ในกลางแจ้ง หรือว่าจอดตากแดดนานๆ หรือว่าไปในที่ที่อากาศมันร้อนอ้าวนะคุณพี่ ถ้ารถล็อกอยู่อย่างนี้อ่ะมิกกี้กดล็อกให้นะ รถล็อกอยู่นะคะ แล้วเรากดไปที่รีโมทตรงนี้ กดปุ่มตรงนี้นะคุณพี่กดไปได้เลย กดค้างสตาร์ทไว้นะ ค้างไว้นะคะถึง 5 วินะ แต่ว่าต้องเป็นรถที่ล็อกก่อนนะ ล็อกเรียบร้อยแบบนี้แล้วกดค้างไว้ ตัวนี้เนี่ยมันเป็นการสตาร์ทระยะไกลได้จากรีโมทนะคะ สตาร์ทเครื่องยนต์และระบบปรับอากาศให้ อันนี้ก็ถือว่ามันเป็นฟังก์ชันที่น่าสนใจและจำเป็นมากๆเลยในบ้านเราสำหรับใครที่ขี้ร้อนเนาะคุณพี่ ตอนนี้เนี่ยไปฟังเสียงใกล้ๆ เครื่องยนต์เขาสตาร์ทแล้วเรียบร้อยนะคะ แต่ว่ารถยังล็อกอยู่ รถยังล็อกอยู่นะ คุณพี่ลองมาปลดล็อกดูเนี่ย เปิดไม่ได้นะคะ เราต้องมีกุญแจอยู่ใกล้ตัว และทำการปลดล็อกรถโดยการสอดมือเข้าไปอย่างนี้ก่อนเนาะ นี่เลยข้างในเนี่ยเขาจะสตาร์ทแล้วนะคะ เครื่องยนต์สตาร์ท ระบบปรับอากาศก็คือทำงานและเรียบร้อย ถ้าพี่ๆเนี่ยกังวลเรื่องความร้อนนะในเดือนเมษาตรงนี้ อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่ไม่ควรพลาดเลยสำหรับรุ่นนี้นะ เป็นจุดเด่นของเขาเลย แต่ว่ามันยังสตาร์ทไม่เต็มระบบนะ ถ้าสตาร์ทให้ครบระบบอีกทีนึงเนี่ย เราต้องไปเหยียบแป้นเบรกและสตาร์ทรถแบบปกติ อันนี้ก็คือทำงานครบทุกฟังก์ชันนะคะ แต่ระบบแอร์กับเครื่องยนต์บางส่วนเนี่ยเขาทำงานไปเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วตัวท็อปคุณพี่ ออปชันนะคะที่มันได้ไปจากตัวรองแตกต่างกันได้ชัดเลยนี่คุณพี่เห็นไหม ตรงนี้นะคะเป็น Heads Up Display Heads Up Display ของเขาเนี่ยจะขึ้นมาให้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเข็มทิศหรือเลขไมล์นะคะ คุณพี่จ๋าเวลาเราใช้ความเร็วเนาะกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี้ยเขาก็มีให้ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 132,000 กิโลค่ะ 132,000 กิโลตัวท็อปสุดมีออปชันอะไรบ้าง ลองจากตัวรอง Heads Up Display แล้ว1เนาะ แล้วก็ตัวท็อปของเขาเนี่ย Hybrid Tech จะมีแค่รุ่นนี้นะคะ ที่มีหลังคาซันรูฟเป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะคุณพี่จะได้หลังคาซันรูฟไปแล้วก็นี่เลยค่ะ จุดถัดไปที่ได้มาสำหรับตัวท็อปและทั้ง 3 คันมี นั่นก็คือนี่เลย กล้อง 360 องศานะคะพี่ๆ พร้อมกับสำรวจรอบข้างเนี่ยตรวจสอบพื้นที่โดยรอบแบบนี้ เพื่อจะได้ใช้งานเป็นการออกตัวช่วยออกตัวนะคุณพี่ ระบบออกตัวหรือออกแนวข้างขนานอะไรอย่างเงี้ยหรือระบบช่วยจอดอัจฉริยะนะคะ อันนี้ก็อยู่กับพื้นที่โดยรอบเนาะตีเส้นหรือว่าให้เขาได้สำรวจพื้นที่รอบข้างอะไรอย่างเงี้ย อย่างนี้เนาะเขาก็จะใช้งานได้ ซึ่งมีแค่ตัวท็อปเท่านั้น Honda Lane Watch นะคะ มีให้ด้านข้างคุณพี่ อันนี้ก็คือกระจกมองข้างพับอยู่ เราต้องเปิดก่อนนะ ซึ่งการใช้งานกระจกมองข้างอยู่ตรงนี้เลย นี่ เปิดไปพับปรับไฟฟ้าได้นะคะ มี Memory Seat ให้ 2 ตำแหน่ง ใช้งานง่ายค่ะคุณพี่สาธิตวิธีใช้การได้นะ อันนี้ถ้าคุณพี่สนใจก็ลองทักมาคุยกันกับมิกกี้ดูได้นะ หรือว่ามาหน้างานได้เลย เดี๋ยวมิกกี้สาธิตการใช้งานอธิบายวิธีการใช้ให้นะคะคุณพี่ มาดูกันต่อนะคะกับการใช้งานโหมดต่างๆนะคุณพี่ เรามีนี่เลยเป็นเชื่อมต่อ USB ได้ 2 ตำแหน่งพร้อมกันสลับนะคะ เป็น Channel การใช้งานเนี่ยได้เลยนะ แล้วก็ FM AM ได้ Apple CarPlay Android Auto มีให้เรียบร้อยนะคะ ระบบแอปพลิเคชันต่างๆ เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนแบบไร้สายได้เลยนะคุณพี่ผ่านหน้าจอนะคะ แอร์แยกปรับเป็นแบบ Dual Zone อันนี้ก็คือมีให้ตั้งแต่รุ่นตัวรองท็อปแล้วแหละเขามีนะ แล้วก็นี่ประวัติศูนย์มาเป็นปึกเลยคุณพี่ นี่นะคะ ประวัติ tag การเปลี่ยนน้ำมันเครื่องจากศูนย์เนี่ยมีให้ครบเลยเนาะ คันนี้คุณพี่จ๋าจัดเต็มเลย ตัวพวงมาลัยเนี่ยเขามีทั้ง Cruise Control เตือนให้อยู่ในเลนนะคะ แล้วก็มีเกียร์ Paddle Shift ให้เล่น อัตราเร่งแซงของเขาทำความเร็วได้จาก0ถึง100เนี่ย ได้ภายใน 7 วินาทีนิดๆเท่านั้นนะคุณพี่ กำลังแรงม้าสูงสุดถึง 215 แรงม้าเลยนะคะ แล้วก็สมุดคู่มือ book service อะไรอย่างเงี้ย อย่างที่แจ้งไป มีให้ครบนะคะ ประวัติศูนย์มีให้เช็คทุกคันเลยคุณพี่ แล้วก็มาดูคันถัดไปกัน คันนี้นะคุณพี่จดไว้เลยจดไว้เลย 869,000 บาทนะคะ กับเลขไมล์ที่ 132,000 กิโล ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่rate 15,000 บาทเท่านั้น สนใจคุณพี่ทักมาได้เลยนะคะ มิกกี้มีรายละเอียดเพิ่มเติมให้เนาะ ไปดูคันถัดไปแล้วก็อธิบายฟังก์ชันการใช้งานต่างๆนะ ในคันถัดๆไปได้เลยคุณพี่จ๋า มา แค่คันนี้รอบคันหัวน็อตไม่มีการขันการไขไม่มีรอยขยับนะคะ เปิดไว้ก่อน เปิดไว้ก่อนด้านหน้าเนาะ ฝากระโปรงเนี่ย มีเลขตัวถังอยู่ครบนะคะ แล้วก็หัวน็อตไม่มีรอยขันรอยไข ฝากระโปรงเม็ดอาร์คอะไรอย่างเงี้ยอยู่ครบเลย เลขตัวถังตรงสำเนาเล่มแน่นอนนะคะ แล้วก็มากันกับคันนี้ คันนี้คุณพี่ไมล์แค่ 78,000เท่านั้น ไมล์78,000กับราคาที่เพิ่มมาตัวท็อปเท่ากันแต่ไมล์เขาน้อยกว่า รถปี 2019 เหมือนกันนะ ท็อปสุดเหมือนกัน ไมล์78,000เพิ่มมาอีก 20,000 ถ้าคุณพี่อยากได้รถที่มันซิงๆ ใช้งานน้อยกว่าเดิม เพิ่มมาอีกนิดเดียวค่ะคุณพี่ เพิ่มมาไม่เยอะ 20,000 จากคันข้างๆ เมื่อกี้นะ เป็น 889,000 บาทค่ะ กับรถที่คุณพี่สภาพบ้านนอกเนี่ย มันไม่ได้แตกต่างกันมากเลย เพราะว่าเราดูแลครบทุกจุดนะ ไม่ได้ปล่อยรถตามสภาพเราเก็บงานความเรียบร้อยให้นะคุณพี่ ดูด้านนอกไม่ได้ต่างกันเยอะเลยนะคะ แม็กขอบ 18 เหมือนกัน ได้ยางปีใหม่ไปเหมือนกันนะ แล้วก็มีออปชันครบเหมือนกัน แค่เลขไมล์เขาน้อยกว่า ถ้าคุณพี่โอเคสนใจอยากได้รถที่มันไมล์น้อยเนาะ ก็จัดคันนี้ได้เลย เดี๋ยวมิกกี้ไปเปิดฝากระโปรงเช็คให้นะว่าหน้าห้องเครื่องเป็นยังไง เรามาดูภายในกันต่อค่ะ เมื่อกี้ ถามว่า Heads Up Display เวลาเราใช้งาน เราปรับเปลี่ยนได้ไหม ปรับได้นะคะคุณพี่ อันนี้รถเข้าใหม่เนาะ มันปรับเปลี่ยนได้นะคะ เดี๋ยวมิกกี้พามาชม นี่เลย เนี่ยเลขไมล์ของเขาแค่ 78,000กับราคา 689,000 บาทนะคะจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เช่นเดียวกัน ตัวทุกคันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นท็อปหรือรองท็อปเขามีเบาะ welcome seat ให้นะ แล้วก็การใช้งาน Head Up Display ตั้งค่าจากตรงนี้ได้เลยนะคะคุณพี่เขามีปุ่มแดชบอร์ดเยอะแยะเลยเนี่ย Head Up Display เราปรับขึ้นลงได้เลย ตรงนี้นะด้านหน้าคุณพี่ จะเปิดจะปิดจะ on จะ off นะคะ กดได้เลยเนี่ย มันปรับความสูงความต่ำได้ นี่เลยนะคะ จากการกดตรงนี้ กดตรงนี้เนาะใช้งานได้เรียบง่ายนะคะ แล้วก็สะดวกสบายมากๆเลย Airbag รอบคัน 8 ใบ นี่เลยเนี่ย ด้านหน้าคอนโซลเหมือนกันเดะเลยนะคะ เป็นรถปีเดียวกันคุณพี่ คันนี้ก็ผ่อนอยู่ประมาณ 15,000 ปลายๆนะสำหรับตัวนี้ กระจกตัดแสงอัตโนมัติมีให้ไฟเขาเป็นแบบ LED นะคะ ไฟอ่านแผนที่มีให้พร้อมไฟในตัวอย่างนี้เรียบร้อยเนาะ พวก Head Up Display หลังคาซันรูฟอะไรอย่างเงี้ยมีให้เหมือนกันหมดเลยนะคุณพี่ สภาพก็กริบมากๆเลย คันนี้จะเบาะเยินน้อยกว่าเพราะยังไงเขาผ่านการใช้งานมาน้อยนะคะ นี่เลยคุณพี่ สภาพสวยมาก แล้วก็เบาะไฟฟ้าคู่หน้า ถ้ายังรองพื้นอะไรเรียบร้อย book service มีให้เหมือนกัน ตัวนี้คุณพี่ขาได้เป็นตัว 2.0 Hybrid Tech เหมือนกันนะ สภาพโอเคเลย ไมล์น้อยเพิ่มมาอีก 20,000 นะคุณพี่ถ้าคุณพี่ซีเรียสเรื่องไมล์นะคะ แต่ถ้าอยากได้ราคาถูกก็จัดคันเมื่อกี้ไปได้เลยเนาะ แล้วก็มีอีกคันนึงนะ มีอีกคันนึง แต่เดี๋ยวมิกกี้พามาดูหน้าห้องเครื่องนะเนี่ย เปิดหน้าห้องเครื่องไว้ให้ดู เราไปดูคันถัดไปกัน ตัวด้านหลังนี้นะคะ คุณพี่ 2.0 Hybrid Tech สีบรอนซ์เงินก็มีให้ตัวนี้เนี่ย เรามีสีบรอนซ์ทั้งตัวท็อปและก็รองท็อปเลยนะคะคุณพี่ ตัวท็อปและก็รองท็อปเลย คันนี้เนี่ยคุณพี่จ๋าราคาอยู่ที่ 869,000 บาทเช่นเดียวกัน 869,000 บาทเช่นเดียวกันนะ ด้านท้ายของเขาเขามีสปอยเลอร์ให้ทุกคันนะคะ สปอยเลอร์แบบ ducktail ด้านท้ายเขาเนี่ยก็มีเซ็นเซอร์ให้ 4 หน้า 4 นะคุณพี่ป้ายทะเบียนนี้นะคะ 869,000 บาท ถ้าพี่ๆชื่นชอบในสีบรอนซ์เงินที่มันมาในกันในแบบว่าเฉดใหม่เขาเรียกว่าสี Lunar Silver Metallic เนาะ ตัวนี้นะคะ คุณพี่จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เหมือนกัน ผ่อนอยู่ rate 15,000เหมือนกันนะ มาดูกัน อันนี้เราเปิดฝาท้ายได้จากทั้งตัวท้ายรถนะคะ ถ้ารถมันยังไม่ล็อกนะ หรือว่าจะปลดล็อกนะคะ แล้วก็เปิดจากฝากระโปรงแบบนี้ได้เนาะ นี่เลยค่ะกุญแจรีโมทได้ฝากระโปรงได้ด้านข้างคนขับได้นี่ห้องขนสัมภาระกว้างมาก และตัวท็อปหรือไม่ว่าจะไม่ใช่ตัวท็อปนะคะ ตัวรองลงไป สามารถพับเบาะได้ตรงนี้คุณพี่ พับเบาะห้องโดยสารตอนหลังได้นะคะ ซึ่งห้องโดยสารตอนหลังเขาอ่ะ มันเป็นเบาะทรงแบบโซฟาอย่างนี้เลยคุณพี่ แล้วก็พับลงมาได้หมดเลยนะ เมื่อกี้มิกกี้ดึงสลักเขาแล้วเนาะแล้วก็พับลงมาแบบนี้ เนี่ยพับมาได้เลยนะ ซึ่งมันเอนราไปเผื่อขนของสัมภาระของเยอะเนาะในบางเวลา ซึ่งอุปกรณ์ที่รถได้มาเรามีครบนะคะ เป็นปั๊มลมไฟฟ้าหรือว่าชุดปะยางฉุกเฉิน ชุดเครื่องมือนะคุณพี่มีให้ครบทุกคันเลยอุปกรณ์ครบนะคะ จัดเต็มได้เลยเนี่ยแม็กขอบ 18 ไม่มีแม็กดุ้งแม็กแตะ ยาง Bridgestone ซึ่งตัวนี้ได้ยางปี 2023 ไปเลยนะคะ แล้วก็มีในรุ่นรองท็อปที่เข้ามา 4-5 คันไมล์เริ่มต้นอยู่ที่ 56,000 ยางปี 24 หมดเลยคุณพี่ อันนี้ก็มีให้นะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมไปดูคลิปถัดไปได้หรือว่าเดี๋ยวมิกกี้มีมาฝากเรื่อยๆนะคะคุณพี่ มาดูกันต่อเนี่ยด้านในสภาพไม่ได้ต่างกันมากเลย รถสวยประวัติศูนย์นะคะ มี book service ให้ทุกคัน อุปกรณ์ครบ ทุกคันเลย ราคาอยู่ rate ประมาณนี้ค่ะคุณพี่ 800,000 ปลายปลาย800,000 กลางๆนะ จัดเต็มได้เลยเนาะแล้วก็มาดูกันต่อ ด้านหน้าตรงนี้หน้าห้องเครื่อง จะดูยังไงบ้างรถไม่เยินนะคะ จุด marking จุดคว้า QC แต้มสีอย่างเงี้ยต้องมีให้เห็นทุกจุดเนาะเม็ดอาร์คต้องไม่เลือนหายเลยสักจุดหน้าหลังซ้ายขวานะคะ หัวน็อตยังต้องไม่มีรอยขยับนะ และทุกคันของเรารับประกันคุณภาพได้เลยคุณพี่ รถสวยเดิมโรงงานทุกคันนะ มีการจัดไฟแนนซ์เนี่ยก็ต้องมีเจ้าหน้าที่มาตรวจรถให้นะคะ มากกว่า 200 รายการเลย รับประกันหลังการขายดูแลยาวนานไปจน1ปีเต็มเลย ออกรถช่วงเดือนเมษามิกกี้แถมน้ำมันเต็มถังให้ด้วย พี่ๆท่านใดสนใจรถรุ่นไหนหรือว่าคันไหนที่มิกกี้พาดูนะ ตัวเทคตอนนี้นะคะ ว่างให้พี่ๆเป็นเจ้าของได้ 3 คันนี้นะ สนใจติดต่อมาได้เลยเบอร์ด้านล่างนะคะ ผ่อนแค่ rate 15,000โอ้โหรายได้เท่าไหร่ออกได้บ้าง 40,000 ขึ้นไปออกคนเดียวได้จบแล้ว rate ดอกเบี้ยนะคะ 48 งวด เริ่มต้นที่ 2.39 แต่ต้องมีเครดิตนะ เกิน 1 ปีขึ้นไป ผ่อนดีผ่อนตรงไม่มีแบ็คลิสต์นะคะ มาคุยกันได้ แต่พี่ๆที่ไม่มีเครดิตสินเชื่อไม่เคยผ่อนอะไรมาออกได้ไหม ออกได้นะคะ ลองเอารายละเอียดมาคุยกันดู เดี๋ยวมิกกี้ดันให้ทุกเคสเลย ถ้าสนใจก็เบอร์ด้านล่างได้ทั้งโทรและ add ไลน์นะคะ ติดต่อมิกกี้โดยตรงได้เลย วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ